สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่เคล็ดลับขั้นเทพนะครับผมนี่ลมหนาวมาแบบนี้พัดมาอีกคราหนึ่งแล้วนะครับผมบอนสีนะครับใบเขาเรียกอะไรนะต้นด่างๆไม้ประดับแบบนี้นะครับอาจจะผัดใบแล้วก็เหลือแต่เง่านะครับผมซึ่งก็จะไม่สวยงามนะครับผมวันนี้เคล็ดลับขั้นเทพเราจึงขอแนะนำนะครับวิธีการบำรุงต้นไม้ประดับแบบนี้ด้วยใช้อุปกรณ์ที่หาง่ายภายในบ้านนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับนั่นก็คือเครื่องดื่มชูกำลังนะครับผมแล้วก็อย่างที่สองก็จะเป็นผงนัวนะครับหรือว่าผงชูรสโซเดียมกลูตาเมตนั่นเองครับเอาละมาดูกันนะครับว่าขั้นตอนการทำนั้นจะทำอย่างไรนะครับขั้นแรกนะครับผมเครื่องดื่มชูกำลังหนึ่งฝาแบบนี้นะครับผสมเข้ากับน้ำหนึ่งถังนะครับผมหรือประมาณสิบลิตรด้วยกันนะครับแบบนี้เลย อ่าแล้วก็เทลงไปนะครับ โอเค ต่อมาครับผม ตัวผงชูรสนี้นะครับเราใช้หนึ่งช้อนโต๊ะครับ ผสมลงไปด้วยเช่นกันนะครับ อ่า โดยในผงชูรสนะครับก็จะมีตัว โซเดียมกลูตาเมตนะครับ ก็จะช่วยบำรุงนะครับ ต้นไม้นะครับรวมถึง เครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยก็จะมีวิตามินนะครับวิตามิน บี สิบสอง ทั้งสองอย่างนี้นะครับก็จะเหมือนกับเป็นธาตุอาหารรองนะครับที่จะบำรุงให้พืชเนี่ยมีใบที่สวยงามมากยิ่งขึ้นครับผมอ่ะคนให้เข้ากัน หลังจากที่เข้ากันแล้วนะครับเราก็ใช้กระบวยนะครับในการรดน้ำนะครับผม แล้วก็รดที่โคนต้นได้เลย อ่า นี่ครั้งนี้ไม่พลาด อุ้ย อ่า เรียบร้อยนะครับผม นอกจากนี้นะครับยังมีวิธีที่ง่ายกว่านี้มากๆนะครับผมนั่นก็คือใช้แค่เจ้าผงชูรสนี้นะครับแล้วก็ แบบอารมณ์คล้ายๆกับปุ๋ยแห้งนะครับคุณผู้ชมอ่าแต่ว่าเราใช้นิดเดียวนะครับนิดเดียว แล้วก็เอาไปใส่ตรงโคนมะลิแบบนี้ก็ได้นะครับอ่า เขาก็บอกว่ามันก็จะช่วยจะช่วยให้มะลินั้นเนี่ยออกดอกได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ครับผมและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเคล็ดลับขั้นเทพของ อี พี นี้นะครับคลิปหน้านะครับเราจะมาแบ่งปันเคล็ดลับดีๆอะไรอีกนะครับผมโปรดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไร่เทพของเราไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเคล็ดลับขั้นเทพต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ